รัฐมนตรีเก่าที่หลุดจากเก้าอี้ไป คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
เพราะมีดราม่าตามมา แต่ไม่ใช่จากตัวท่าน
อืม
มาจากชมรมแพทย์ชนบท
ค่ะ
ก็คือชมรมแพทย์ชนบทขึ้นในเพจของตัวเอง
และขึ้นหลายเพจด้วยนะไม่ได้ขึ้นแค่เพจเดียวแล้วจบเลย
ครับ
คือเพจที่ขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีรายละเอียดบอกว่าทำไมท่านถึงหลุดจากตำแหน่ง มีการวิเคราะห์กันไปเหตุผลนั้นเหตุผลนี้
อืม
วิเคราะห์ว่าเอาหลุดจากตำแหน่งเพราะว่าไปขัดแย้งกับคนข้างในกระทรวงสาธารณสุขหรือเปล่า
อืม
หลุดจากตำแหน่งเพราะว่าไปมีปัญหาเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐบาลหรือเปล่า หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นก็เลยทำให้วันนี้คุณหมอชลน่านศรีแก้ว ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่ะ
ใช้คำว่าร่ายยาวได้ไหม
ใช้คำนั้นได้เลย คุณผู้ชมดูสิ
<laughs> ร่ายยาวได้ไหม
ยาวขนาดเนี้ย
โอ้โห
ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ นะ ก็ สองสาม หน้ากระดาษเลยนะ
คือท่านมองว่าปล่อยไว้เนี่ยจะเกิดความเสียหาย และอาจทำให้เกิดความแตกแยกในกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็พยายามชี้แจงให้เห็นว่า เอ่อ เรื่องดังกล่าวเนี่ยมีหลายประเด็นหลายเรื่องที่ชมรมแพทย์ชนบทระบุเนี่ยคลาดเคลื่อนและไม่ตรงกับข้อเท็จจริง
ค่ะ
อ่า
ไล่เรียงกันไปในหลากหลายประเด็นนะคะ อย่างประเด็นหนึ่งที่สังคมอาจจะสับสนก็คือเรื่องกรณีของการที่เป็นความคิดเห็นต่างๆที่ออกมาแล้วบอกว่าคนระดับบิ๊กทำงานอืด ระดับบิ๊กในที่นี้หมายถึงระดับบิ๊กในกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็
ทำงานอืดไม่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง และก็ยกเอาคำพูดของตัวคุณหมอชลน่านที่เคยพูดตอนที่ไปโรงพยาบาลอุทัยคุณหมอเนี่ยพูดไว้แบบนี้ค่ะ บอกว่าเอาข้าราชการไม่อยู่ แต่จริงๆอ่ะคุณหมออธิบายว่าถ้าเอาคำเต็มๆอ่ะเราไม่เอาเฉพาะคำนี้นะ เราเอาคำเต็มๆเลย ถ้าบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีให้รัฐมนตรีทุกคนต้องกำกับดูแลควบคุมข้าราชการให้อยู่ ให้ทำงานอย่างเต็มที่ ผมเองก็ชื่นชมผู้บริหารและข้าราชการของกระทรวงทุกคนที่เร่งรัดทุ่มเทการทำงานดีมาก ให้คะแนนก็ แปดสิบ คะแนนขึ้นไป ถ้าเทียบไปแล้วก็ระดับ A บวก
อืม
ถือว่าตอบสนองนโยบายได้ ทำสำเร็จตามเป้าหมายได้ ก็พูดแบบนี้ แต่เวลาสื่อนำไปเสนอ
ตัดบางช่วง
สื่อตัดแค่บางช่วง
คลาดเคลื่อนไปจากความจริง เป็น คือทำให้ผลงานระดับ A บวกเนี่ย ตนเองก็คือคุมข้าราชการไม่อยู่ได้ยังไง ไม่งั้นมันจะผลงาน
อืม
A บวกได้ยังไง นะ แล้วก็จะมาบอกว่าตรงนี้ทำให้ถูกปลดจากคณะรัฐมนตรี อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องชี้แจง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ข้าราชการน้องๆที่ทำงานในกระทรวงสาธารณสุข ส่วนประเด็นเรื่องระดับบิ๊กอืดเนี่ย ไม่สนองตอบ
ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ยอมทำอะไร
ไม่เปลี่ยนแปลงใช่
อ่า เอาเรื่องนี้มาเป็นตัวชี้วัดว่าคุณหมอควรจะพ้นจากตำแหน่งหรือเปล่า คุณหมออธิบายแบบนี้กับคำว่าคนของใคร
อืม
จริงๆแล้วมันไม่มีนะคะ คุณหมอบอกว่ามันไม่มีคำว่าคนของใคร ทุกคนควรจะเป็นคนของประชาชน ทำงานเพื่อประชาชน
คือแล้วยกคำกล่าวของ ผู้นำจีนเป็นอมตะ ก็คือ ท่านเนี่ยไม่เลือกเลยว่าใครเป็นคนของใครเรื่องมาจากไหน ท่านดูที่การทำงาน
ค่ะ
และก็ยกคำของเติ้งเสี่ยวผิงมาว่า แมวขาวหรือแมวดำขอให้จับหนูได้ก็พอ
ใช่ค่ะ
อืม
หลายท่านเห็นในคำพูดคำนี้อาจจะงงๆนะว่าเอ๊ะมาจากไหน
ฮะ
อ่าคุณอิทธิพันธ์เฉลยแล้วนะ
ฮะ
มาจากผู้นำของจีนที่เคยพูดเอาไว้แมวขาวหรือแมวดำจับหนูได้ก็พอ
อืม
เราไม่ต้องไปดูว่าขาวหรือดำก็คือไม่ต้องไปดูว่าใครพวกใครแหละ
ใช่
อ่าอีกหนึ่งประเด็นที่ท่านบอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องชี้แจง คือกลุ่มแพทย์ชนบทได้บอกว่าท่านถูกวางยาให้เป็นคู่ขัดแย้งกับสปสช.เรื่องนี้คุณหมอชลน่านยืนยันนะคะว่านับตั้งแต่เข้าทำงานไม่เคยเป็นคู่ขัดแย้งกับสปสช.เลยและสามารถทำงานกับเลขาธิการสปสช.ได้อย่างดีเลขาสปสช.เองก็ตอบสนองนโยบายได้อย่างดีดังจะเห็นได้จากนโยบายเรือธงสามสิบบาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวมันก็เดินหน้าได้อย่างดีนี่
ใช่
อืม
ได้อย่างดีด้วย แล้วก็เป็นไปตามกรอบระยะเวลาไปตามขั้นตอน
ค่ะและเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะเฟสสามแล้วด้วยอืม
ใช่ คุณหมอชลน่านเนี่ยได้พูดคุยกับประธานชมรมแพทย์ชนบทเลย นายแพทย์สุพัฒน์เนี่ย ก็บอกว่าออกให้ข้อมูลทางสื่อ โดยอาศัยจังหวะที่ตนเองถูกปลดจากรัฐมนตรี เพื่อขยายความขัดแย้งระหว่างกลุ่ม กล่าวหาอีกกลุ่มหนึ่ง ถือว่าไม่เหมาะสม นายแพทย์สุพัฒน์ก็เข้าใจ แล้วก็บอกว่าจริงๆตั้งใจจะให้กำลังใจคุณหมอชลน่าน คุณหมอชลน่านก็บอกว่าก็ต้องขอบคุณแต่
อ่าไอสิ่งที่ให้กำลังใจก็ขอบคุณเออ
ใช่แต่ต้องระมัดระวังการเขียนเนื้อหา บางทีเนี่ยมันมาจากความไม่รู้อาจบิดเบือน ทำให้มองได้ว่าตนเองเป็นคนไม่มีความรู้ความสามารถ คุมข้าราชการไม่ได้ ถูกวางยา ทำให้งานไม่บรรลุเป้าหมาย ซึ่งทำให้เสียหาย โดยเฉพาะความไว้วางใจและความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชน ตนเองจึงขอชี้แจงเพื่อปกป้องไม่ให้เกิดความเสียหาย ไม่ให้เกิดความแตกแยก และไม่ให้ตนเองถูกทำลายไปมากกว่านี้
ค่ะหลายๆคนบอกว่านับตั้งแต่ที่คุณหมอชลน่านถูกปลดออกจากตำแหน่งโอ้โหดิฉันไม่อยากใช้คำว่าปลดเลยต้องพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปนะ
พ้นครับพ้นครับอ่า
พอพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไปทางสสหลายคนก็บอกว่าไม่สามารถติดต่อคุณหมอชลน่านได้เลย
ครับ
นะคะไลน์ไปก็ไม่ตอบอาจจะอ่านเหมือนกันโทรศัพท์ไปก็ไม่รับก็มีคนไปถามรัฐมนตรีที่ใกล้ชิดกับคุณหมอชลน่านเหมือนกันอย่างไปถามคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
เพราะตอนคุณหมอเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่ะ ท่านประเสริฐเป็น
คุณประเสริฐเป็นเลขา
เลขาธิการพรรค
อ่าก็มีความสนิทสนมกันคุณประเสริฐบอกว่าก็โทรคุยนะก็โทรเจอแล้วก็คุยกับคุณหมอสอบถามเหมือนกันดูแล้วเนี่ยคุณหมอยังมีกำลังใจที่ดีอยู่
ฮะ อืม
ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรบางคนเป็นกังวลว่าเอ๊ะคุณหมอจะถอดใจหรือเปล่าหลังจากนี้จะยังไงหรือเปล่าเนี่ย คุณประเสริฐบอกเลยว่ายังไม่เจอตัวกันแบบจะๆนะ
อืม
ยังไม่เจอตัวกันเป็นๆแต่พูดคุยกันทางโทรศัพท์เนี่ยได้พูดคุยกันแล้วอืม
เชื่อว่าคงไม่มีการน้อยใจนะ อืมแล้วส่วนเรื่องกระแสข่าวจะดำรงตำแหน่งประธานสภาเนี่ยท่านประเสริฐก็บอกยังไม่รู้เรื่อง ผมเติมข้อมูลนิดนึงนะ
ค่ะ
คือเป็นเรื่องเล่าของนักข่าวอาวุโสนะ ก็คือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาเรียกว่าสามหมอก็สามก๊ก
อืม ค่ะ ใช่ คำพูดนี้ได้ยินมาโดยตลอด
<laughs> ก็คือเขาเขาเขาเชื่อกันว่าก็คือจะมีหมอโรงพยาบาลคือหมอกระทรวง
อืม ใช่ค่ะ
หมอมหาวิทยาลัย
อืม
และหมอชนบท
ใช่ค่ะ
อืม
และความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นระหว่างสามหมอเนี่ย บางทีอาจจะมองว่ามันไม่รุนแรง แต่มันเหมือนคลื่นใต้น้ำ
ใช่
อันนี้ต้องยอมรับตรงๆนะคะ เราว่ากันตรงๆแบบนี้แหละว่าจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
<laughs> ที่คุณหมอชลน่านต้องมาร่ายยาวเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งและท่านพูดชัดนะไม่ใช่เอากรณีของตนเนี่ยไปไปแบบไปด้อยค่าอีกฝั่งหนึ่งเพราะคุณเป็นคู่ขัดแย้งกัน
อืม ค่ะ อืม
อืม
ซึ่งที่ผ่านมานะคะ คนที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เราจะเห็นหลายต่อหลายครั้งที่เป็นเจ้ากระทรวงเนี่ย ล้วนแต่เป็นคนระดับ number one น่ะ
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าว่ากันว่าเป็นนักการเมืองเนี่ย ก็คือเป็นนักการเมืองที่คร่ำวอดอยู่ในวงการการเมืองมานานแล้ว เพราะต้องมารู้ดีว่าพื้นฐานของกระทรวงนี้เป็นยังไง
คุณเสนาะเทียนทองก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณหญิงสุดาสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ใช่
เอาชื่อแต่ละคนนี่ถ้าพูดชื่อมานี่คือ
ฮะ
คือระดับบิ๊กๆทั้งนั้นเลย
เอาล่าสุดเลยคร่ำวอดเลยไม่ใช่หมอด้วยจากหมอความเคยเป็นหมอความมารัฐมนตรียุติธรรม
อืม ค่ะ เอ
<laughs> ตอนนี้มาเป็น
อ
รัฐมนตรีสาธารณสุขกลายเป็นคุณหมอสมศักดิ์เทพสุทิน
น่า คุณหมอหนูก่อนหน้านี้ คุณอนุทินชาญวีรกูล
เคยเป็นช่วยสาธารณสุข
ก็คือต้องคร่ำวอดกับการเมืองจริงๆ ถึงจะมานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีนี้ได้
แล้วก็เป็นว่าการ ใช่
จึงบอกคุณผู้ชมไงคะว่านี่คือเก้าอี้สำคัญที่มาเนี่ยไม่ได้ต้องการจะให้เกิดความแตกแยกในกระทรวง
อืม
มาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างมันเข้ารูปเข้ารอยสมัครสมานสามัคคี ดังนั้นอะไรที่มันไม่ถูกต้องก็ตบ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 เข้ามา ให้มันกลับเข้ามาสู่รูปสู่รอยเดิมนะคะ
อืม